เพราะว่าเขามาปุ๊บเขาจะได้เข็นวีลแชร์เข้าไปได้เลย บางทีเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาเนี่ยเขาแบบเขาอยากถวายสังฆทานไม่อยาก อายอ่ะไม่อยากให้พระไปที่บ้านเขาก็ พากันมาอย่างนั้นนะเข็นวีลแชร์มา เนี่ยขึ้นไปข้างบนไม่ได้ใช่ไหมครับ พอขึ้นไปไม่ได้เราก็ต้องหา อะไรบ้าง ต้องพูดไหมต้องอะไรไหมหรือว่า ไปถวายสังฆทานได้เลย แล้วถวายสังฆทานเราก็จะมีที่สำหรับโยมนั่งกับพื้นได้กับที่แบบว่านั่งบนเก้าอี้สำหรับคนที่ป่วยหรือว่าคนที่เข็นวีลแชร์เข้ามาก็จะอยู่บนวีลแชร์แล้วก็รับสังฆทานถวายสังฆทานได้เลยแล้วก็ไหว้พระได้ด้วย ครับพอเราทำให้เกิดประโยชน์อย่างนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด คือเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นพระแล้วเราก็เอาพระพุทธรูปวางวางอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ยังไม่เห็นขณะนี้เราก็อยู่ในขั้นตอน ของการมุงกระเบื้องของสังฆทานณศาลามหาทรัพย์นะครับท่านใด ที่บริเวณหอฉัน หรือโอนเข้าไปในบัญชีดูจากหน้าเฟซของวัดได้นะครับ อ่าอาจารย์ตอนนี้ลืมบัญชีไม่ได้เอาลงมา ดูจากหน้าเฟซของวัดพิบูล
นี้ครับผม
ครับความเป็นมาในการสร้างสังฆทานณศาลามหาทรัพย์นะครับญาติโยมก็เนื่องจากว่า เดิมทีนะเรามี สถานที่รับสังฆทานอยู่แล้วคือบริเวณหอฉันแต่แต่ต้องขึ้นไปบริเวณเป็นชั้นสองมีบันไดสูงนะครับญาติโยมที่ป่วยติดเตียงหรือเข็นวีลแชร์มาหรือว่าโยมที่เดินไม่ค่อยไหวแล้วก็จะไม่สามารถขึ้นไปถวายสังฆทานได้ด้วยตนเอง อาตมาภาพหรือพระอาจารย์ก็เลยเล็งเห็นว่าเราควรจะสร้างสถานที่รองรับกับญาติโยมพวกนี้ทั้งคนที่ นั่งวีลแชร์มาทั้งโยมที่ผู้ป่วยติดเตียงแล้วโยมญาติพามาแล้วก็ ที่เป็นคนชราเดินขึ้นที่สูงไม่ได้เราก็เลยคิดที่จะทำสังฆทานณศาลามหาทรัพย์เข้ามาในศาลานี้โยมก็ในด่านแรกโยมสามารถจะกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปได้เลยเข็นวีลแชร์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ด่านที่สองจะเป็นที่ถวายสังฆทานก็สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปเลยได้เช่นเดียวกันจะมีประตูด้านที่เข็นวีลแชร์ได้ถึงสองประตู นะครับ แล้วก็ จะมีที่รับสังฆทานสำหรับโยมที่นั่งพับเพียบกับนั่งขัดสมาธิได้พระก็จะนั่งรับ ขัดสมาธิเช่นเดียวกับโยมแล้วก็จะมีที่รับสังฆทานสำหรับโยมที่ต้องนั่งวีลแชร์โยมที่ต้องนั่งเก้าอี้พระคุณเจ้าก็จะนั่งเก้าอี้รับสังฆทานของญาติโยมเช่นเดียวกันจะเกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่าโยมที่ป่วยและนั่งวีลแชร์มาก็สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาบุรพาจารย์ได้เลยแล้วก็สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปอีกในการถวายสังฆทานถึงตัวพระคุณเจ้าได้เลยครับ
อยากให้เชิญชวนร่วมสาธุชนทุกคนมาร่วมบริจาค
อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนศิษยานุศิษย์ผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับนะร่วมกันบริจาคช่วยกันสร้างศาลานี้สำเร็จเสร็จประโยชน์ไปนะครับเพราะเป็นประโยชน์สูงสุดกับมวลชนทั้งที่อยู่ในชุมชน วัดหัวคันทดแห่งนี้และทั้งชุมชนอื่นๆนะครับ งบประมาณที่ตั้งไว้ก็ประมาณสองล้านห้าแสนบาทขณะนี้ก็ยังขาดทุนทรัพย์และปัจจัยอยู่อีกเป็นจำนวนมากถ้าเกิดญาติโยมมาบริจาคช่วยกันบริจาคศาลาก็จะเสร็จเร็วก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนได้เร็วขึ้นนะแต่ถ้าหากว่า ยังต้องสร้างอยู่ต่อไปเรื่อยๆอาจารย์ก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จเสร็จประโยชน์ให้กับญาติโยมครับ